โยอาล่ะสวัสดีวัยรุ่นเลโก้ทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Fisch กันอีกเช่นเคยนะ ตามที่คลิปวิดีโอที่แล้วนะครับผมที่ผมได้พูดถึงตัวของเบ็ดในเมืองแอตแลนติสนะครับผมก็ได้มีคอมเมนต์นะครับพูดถึงว่าเออมันมีเบ็ดเวลพันด้วยนะ ซึ่งตรงนี้ผมทราบอยู่แล้วนะครับผมแค่ว่าไม่ได้เอามาทำวิดีโอเฉยๆนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยแม้แต่ No Life ก็ยังไม่ได้เลยนะครับผมไม่ค่อยได้ว่างเล่นแบบขนาดนั้นเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เราก็จะมาเปรียบเทียบแล้วก็วิเคราะห์เจ้าตัวเบ็ดใหม่นะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับและมีความสามารถอะไรบ้างนะครับผมสำหรับเบ็ดที่อัปเดตเข้ามาใหม่ในรอบนี้นะชื่อว่า Seraphic Rod นั่นเองนะครับซึ่งเบ็ดตัวนี้เนี่ยจะได้ก็ต่อเมื่อเราเลเวลถึง พัน แล้วนะครับผมเอามาดู stat กันดีกว่านะครับผม lure speed เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ luck หนึ่งร้อยห้าสิบ Control ศูนย์จุดสาม Resilience ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Max กิโลกรัม Infinity นะครับผม Passive นะครับเมื่อตกปลาแล้วนะครับจะทำการเพิ่มเกจ Progression Bar อย่างรวดเร็ว ซึ่งเผื่อใครนึกภาพไม่ออกนะครับผมขอใช้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมของช่อง Cronet มาเป็นอ่า reference นะครับผมคือพอเราตกปลาไปได้แล้วเนี่ยนะครับผมมันจะมีเอฟเฟกของเบ็ดนะครับผมเนี่ยเป็นแบบนี้นะฮะพุ่งขึ้นมาเลยแล้วมันจะเติม progression bar แบบรวดเร็วมากๆนะครับผมคือเบ็ดมันเนี่ยแค่เหวี่ยงลงไปมันก็มันก็โกงอยู่แล้วอะแล้วมันก็เติม progression bar ได้อีกนะครับมันเลยทำให้มันเป็นเบ็ดที่ขี้โกงขี้โกงนะครับผมแต่ว่าก็สมควรแล้วล่ะครับสำหรับเลเวลพันนะฮะแน่นอนแหละคือจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากเอามาเทียบกับเบ็ดอื่นๆเท่าไหร่นะเพราะว่าเบ็ดนี้เนี่ยมันเก่งโดดจริงนะครับผมมันโดดกว่าแบบมันโดดกว่าเบ็ดอื่นอะเพราะนั้นคือถามว่าถ้าคุณเลเวลพันแล้วเอ่อจริงๆแทบไม่มีความจำเป็นต้องไปใช้เบ็ดอื่นแล้วนะครับเพราะว่านี่คือเบ็ดที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในเกมแล้วล่ะนะครับมันไม่มีเบ็ดไหนมามาแทนได้แล้วนะครับผมเพราะว่า luck เขาก็เยอะนะครับผม lure speed เขาก็เยอะนะครับมาดูเรื่องของการ enchant กันดีกว่านะครับผมส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมอง enchant ไว้สองตัวนะแต่ว่าหลักๆเนี่ยผมจะแนะนำตัวเดียวเลยคือตัวควอนตัมนะครับตัวควอนตัมเนี่ยนะครับมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะติด subspace เนาะก็คือเอาเบ็ดเนี้ยเป็นเบ็ดหาเงินได้เลยนะครับผมอ่าอีกอันนึงนะครับผมที่แนะนำได้ก็คือตี Immortal นะครับผมบวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ luck อ่ามันก็ได้นะครับผมถ้าเราตีตรงนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่ มันจะเป็น สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ปะเทียบเท่ากับ Heaven Rod แล้ว แต่ว่า stat อื่นๆดีกว่าเยอะนะครับผมอ่าจริงๆแล้วเนี่ย Resilience ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมไม่แนะนำให้ตีใดๆก็ตามที่เป็นการบวก Resilience แล้วนะ แต่ว่าถ้าคือจะบอกว่า Skill Issue มันก็ไม่น่า เพราะว่าแบบมันเติม Progression Bar ให้อยู่แล้วอ่ะ เพราะนั้นคือจริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวนะเบ็ดนะผมแนะนำว่าไปเวฟาร์มเงินเลยนะครับผมคือตีควอนตัมอย่างเดียวนะ ไม่มีไม่มีเหตุผลต้องไปตีอันอื่นแล้วอ่ะเออแต่ว่าใครมีมุมมองอื่นก็คอมเมนต์ได้นะ แต่ส่วนตัวผมว่า มันตีแค่ควอนตัมนะครับ หรือว่าไปตีแบบ Abyssal ก็ได้นะ แต่ว่าเอ่อถ้าใครมีงบแบบพวก Exalted Relic เนี่ย ให้ใช้ควอนตัมดีกว่านะครับผม ซึ่งเมื่อเทียบกับ No Life ครับก็เรียกว่าห่างกันเยอะนะครับ No Life เนี่ยนะ Lure Speed ก็แพ้นะครับผม Luck ก็แพ้ Control ก็แพ้ Resilience ก็แพ้นะครับ Passive ก็เฉยๆนะครับผมก็แพ้เหมือนกันนะ มีดีแค่ว่ามันได้เร็วกว่าเฉยๆนะครับผม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า No Life ไม่ดีนะครับ มันก็คือถ้าคุณยังไม่เวลพันอ่ะ คุณก็ใช้ No Life ได้นะครับผม ทีนี้ผมจะลองเอามาเปรียบเทียบกับพวกเบ็ด End Game นะครับผม คือจริงๆผมไม่อยากเปรียบเทียบอ่ะ เพราะว่าแบบ แม่งมันไม่มีความจำเป็นต้องเปรียบเทียบอะแต่ว่าอัพเปรียบเทียบสักหน่อยก็ได้นะครับผมเผื่อใครอยากจะรู้ว่าแบบ เอ้ย อันไหนดี อันไหนไม่ดียังไงนะครับผม อ่านี่คือเบ็ด End Game นะครับที่ผมคัดมานะครับผม ก็จะมี End Game เซตเก่านะครับผมตั้งแต่ Rod of the Depth นะที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับผม ยาวมาจนถึง End Game เซตใหม่นะครับผมแล้วก็ Seraphic Rod นั่นเองนะครับผม Lure Speed เนี่ย Seraphic Rod ดีที่สุดนะครับผม ถ้าเป็นเรื่องของ Luck เนี่ยนะครับผมเจ้าตัว Heaven Rod เนี่ยจะดีที่สุดนะ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปครับ คือถ้า Seraphic Rod เนี่ย แค่ตี Immortal มันก็มันก็เท่ากับ Heaven Rod แล้วอะแล้วทุกอย่างมันดีกว่า Heaven Rod อีกนะครับผม Control นะครับ ดีที่สุดก็เป็น Seraphic Rod เหมือนเดิมนะครับผม Resilience นะครับ ดีสุดก็ต้องให้ Poseidon นะครับ Poseidon นี่ดีที่สุดเลยนะครับผมอ่าแมกิโลกรัม Infinity นะครับ อันนี้ก็ดีเทียบเท่ากับทุกๆตัวนะครับ คือมันสูงสุดแล้วนะ Passive เนี่ยนะครับ คือถ้าพูดตรงๆเนี่ย นอกจากเติมเกจมันก็ไม่มีอะไรเด่นนะ แต่ว่าไอ้เติมเกจเนี่ยมันเด่นมากพออยู่แล้วนะ เพราะนั้นเนี่ยเรื่อง Passive นี่นานาจิตตังแล้วกันนะครับผม เพราะว่าแต่ละเบ็ดเนี่ยมันก็มีสายของตัวมันเองนะครับผม วิธีทำก็ง่ายสุดด้วยนะครับผมไม่ใช้ตังค์นะ ก็แค่อัพเวลนะครับ ถ้ามีเวลาว่างมันก็มันก็ได้อยู่แล้วอ่ะ เออ เบ็ดอันอื่นมันต้องไปทำ quest ต้องไปเก็บตังค์ต้องไป craft ของใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องนะเวลพันก็ได้เลยนะครับ ส่วน Enchant ที่ตีเนี่ยนะครับ ก็ตัวเลือกก็น้อยนะครับ เพราะว่าเบ็ดมันค่อนข้างสมบูรณ์ในตัวมันอยู่แล้วนะครับผมมันเลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง ไปตีอะไรมากมายนะครับผมในขณะที่เบ็ดอันอื่นเนี่ยนะครับตัวเลือกเขาจะค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะว่ามันแล้วแต่สายอะว่าจะไปแบบดันไปสายไหนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการวิเคราะห์เบ็ด Seraphic Rod นะครับผมส่วนตัวแล้วเนี่ยก็อยากได้แหละนะครับ เพราะว่ามันเป็นเบ็ดที่ก็ยอมรับเลยครับว่าเป็นเบ็ดที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้แล้วนะครับผมใครที่ได้แล้วก็ยินดีด้วยนะ ใครที่ยังไม่ได้นะครับผมก็สู้ๆกับการฟาร์มเวลแล้วกันนะครับผมของผมนี่เพิ่งจะเวลสามร้อยกว่านะต้องไปต้องไปลุ้น No Life ก่อนนะครับผมแต่ก็จะพยายามรีบเวลพันให้ได้ไวที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วกันนะครับผมก็ใครมีความคิดเห็นยังไงครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ หรือว่าใครที่มีเทคนิคในการฟาร์มเวลไวๆเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะ โอเค ถ้างั้น part นี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เพื่อสองเราเท่านั้น เมื่อจำเมื่อกับความหวานมันก็พากันไปไปทำมาลูกเรื่องมากมายนั้น